มาแล้วพี่น้อง
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ใครที่รอแนวทาง ลาวพัฒนาพี่น้องลาวขาดปัดเด้อ มาแล้ว วันศุกร์นี่
วันศุกร์นี้จะแตกไหม
ขอแก้มือ
สวัสดีค่ะ
เสี้ยนเพิ่นว่าขอแก้มือพี่น้อง
ขอแก้มือ
ขอแก้มือ
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เนาะ แต่ว่าสิเป็นตัวใด
อืม
ใครจะวิ่งตัวไหน
อืม
ก็รอติดตามรับชมรับฟังนำกันได้อพี่น้องเด้อ
อ่า
เนาะ ให้มาแล้ว
อ่า
อ่าคิด
ลาวขาดปัดลาวพัฒนา
คิดคิดคิดเขียนอยู่นี่ละว่าหัน
อืม
คิดคิดเขียนเขียนถิ่มเป๊ะคือเขา
อืม
อ่า <laughs> เออ
อ่าแต่พิจารณามึงเอาพี่น้อง
ครับผม
เพราะว่าเป็นแนวทางเห็นบ่ถ้ามาก็มาตรง
อ่า อืม
อ่ามือวันพุธหลุดถ้าหลุดแล้วกับบ่แน่พี่น้องนะเพราะว่ามันแตกมันหลายมือได้มาเอง
อ่า โอ้สามงวดสี่งวดซ้อน
เนาะสาม
ที่เข้าตรงๆด้วย
อ่าที่เขาตรง
อ่า แล้วก็ใครที่รอวันศุกร์ด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดแก้มือ
อืม อ่ามาแล้ว
เนาะเอาไปพิจารณาเบิ่ง
อ่า
ถึงว่ายิงซื้อใครเขากันเนี่ย
เออ
อ่า
อ่าอันนี้มาแล้วนะนี่อันนี้ของ
ไหม
ฮะ
เอฟซีเอฟ
ไหมไหม
ซี มาแล้วอันนี้
ไหม
เออ เอฟซีเพิ่น
เอฟซีฝากมาไม่ยังมื้อเดียว
ส่งมาให้เด็กน้อย
ของชำรวยเด็กๆมาสั่นว่าให้เด็กหญิงไหมมารับไปแกะเอานี่มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า อ่าอ่าพระเจ้า มาให้
แต่สาวเรา
ขอบพระคุณมาก
ว่าน
แต่สาวเราครับสาวเรา
ๆอ่านี่นะ
เออ
ดีไหมพี่ครับพี่
คะพี่น้องเอฟ ซี อ่า
สาวเราครับสาวเรา
เออ
เพิ่นส่งอันยังบุพี่น้องแก้เอา
เออแกะเอาเพราะท่านได้แกะ
เนาะเพิ่นส่งมาแอดมินก็บ่ได้แก้เบิ่ง
อืมเพิ่นว่าฝากมาให้นี่แหละ
อ่า เอาพี่น้อง
น้องๆเขาเลยล่ะ
เอาขอบคุณหลายๆที่เพิ่นส่งมาให้
จ้า
เนาะ
ค่ะเป็นน้ำใจ
ก็น้ำ น้ำใจกัน
ก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องพิจารณาเอาพี่น้องนะคะเพราะว่าให้เป็นแนวทางเท่านั้น
อ่า อืม
ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมามีโอกาสหลุด
ครับ
เด้อค่ะเด้อจะย้ำก่อน
อ่า
นะเดี๋ยวไปตามต่อแนวทางลาวขาดปัดวันศุกร์บ่มาเอง
วันศุกร์ครับผม
วันศุกร์ที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ่า อ่า
ทีมเป้ลงมา
อ่าขีดขีดเขียนเขียนแหละพี่น้อง
อ่าเดี๋ยวตัววิ่งนี้แอดมินจะให้มันมีตัวเน้นอยู่พี่น้องถ้าจะเน้นตัวหนึ่งแต่ว่าเพิ่นจะให้มาสองตัว
อ่า ครับผม
อ่าแต่ว่าทุกรอบเพิ่นก็เน้นให้อยู่ว่าตัวใด
อ่า
นะสิแตกบ่พี่น้องสำหรับวันศุกร์
เมื่อเน้นก็เอาไปเมื่อรถพี่น้องรูดรถ
อืม
เนาะเพราะว่าน้อยตัวอยู่
อืม
เนาะเอ่อผู้ใดที่ติดตามก็คือสิรู้จัก
ค่ะ
แนวทางของเพิ่น
เมียน
ถ้ามาเข้าตรงๆด้วย
มากับมาอีหลีดิ
อ่า ถือว่าหลุดน้อยอยู่พี่น้องเนาะ
อืม
เข้า เป็นส่วนหลาย
อืม
สำหรับทางช่องที่ทำข่าวมา
อืม
เนาะพี่น้องเด้อ
เอาหาหางคือเก่าเลยนับเบิ่งแล้วนี่สองสี่หกหกหาหกหางหาหาง
อืม อ่า
ประมาณนี้พี่น้องบ่เกินนี้
อ่า
นี่บ่ตัววิ่งเฮา
แปดนะกับหนึ่ง
วิ่งหนึ่ง
เอา ได้ยินบ่พี่น้องหนึ่งกับแปด
วิ่งหนึ่งแล้วก็แปด
อืม คุณของฝากพี่น้องเอาไปแก้ซ้ำมาสั่นว่า
<laughs>
ปาดมึงดูนอนนอนบักไงนึง
เออ ลูกหน่อไม้พี่น้องเพิ่น
เอามาโซ่ได้เดี๋ยวนี้มันยังที่พี่น้องคุณ
เอาไปแกงกินซ้ำถือเลขว่าซั่นเด้
มาฝากมาฝากมาฝาก
เออซ้ำถือเหล้าพัฒนา
กินไปไปก่อน
แกงทำไมไปก่อน
<laughs> กินกินหน่อไม้ไปก่อนว่าซั่นเด้เออ
เดี๋ยวง่ายเอาแฟนนั่งรัก
แปดนักนักเอาใครชอบตัวเดียวแปด
โอ้เด่นแปด อ่า
ตัวร่องคือหนึ่งพิจารณาเมืองเอาเลยพี่น้องบางที่มันก็ออกอยู่ตัวร่องจัก
อ่า
มันเป็นแนวทาง
อ่าไม่แน่บางงวดก็มาทั้งบนทั้งล่าง
มากกันมากกัน
บางเทื่อมานำกันบานนี่
ฮะมากกันนี่
อ่า
นี่มา
บางวันมาด้วยกัน
เฮ้
มากกันนี่มากกันนี่มากกันนี่
อันนี้
เจ้าว่ามันมานำกันบ่
มากกัน
อืม
มากกัน
โอ้
บางเทื่อมันก็มานำกันทั้งสันแหละพี่น้องสำหรับตัววิ่งเห็นบ่มันบ่แน่นอนเนาะ
แต่นี่ว่าจะได้คืนให้ได้ศูนย์สาม
เลขขึ้นอยู่ไส
ศูนย์สองบัตรเงินบัตรเงี้ย
โอ้เลขเลข
หือ
ศูนย์สอง
ศูนย์สามเป็นเลขเป็นเลขขึ้นขาอีกแล้ว
ศูนย์สองนี่ บอกขึ้นนี่เห็นนี่เห็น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 สองนี่ศูนย์สาม
ศูนย์สามเป็นเลขขึ้น
โอ้
แสดงว่า
เห็นได้ไหมเห็นได้ไหมเห็นไหม
เจ้าเดี๋ยวเห็น มันเรียกศูนย์มันเรียกสามนี่บ่
ก็ศูนย์สามเลยแหละ
โอ
โอ้เฮ็ดศูนย์สามเลย
้
สองตัวไม่สามตัว
เอาแยกออกไปให้
เอาหาพุ่มให้เพิ่น
อืมเพราะว่าแสดงว่าเลขของเพิ่นนี่มีห้าแล้วก็นี่เลขนี้ตั้งหาก
อันนั้น
อ่า
ได้ว่าอยู่
กันสามมาสามตัวตัดตัดตัดเอาเด้อสามตัว
เออ
ตัดเอาเลย
เอามีหนึ่งสามพี่น้อง
อืม เอาเพิ่นจับคู่ให้ได้อพี่น้องสำหรับเลขสูตรเพิ่น
หนึ่งสาม
เนาะ โอ้
เจ็ดแปด หนึ่งแปด ห้าสอง
อ่า
แล้วก็แปด แปดสอง
อ่า
สำหรับศูนย์สามนี่มันเป็นเด็ดเด็ดพี่น้องเอาปากกาสีนี่เขียน
หมอนี่เอาเอาสิบแปดเอาสิบสามกับ
เออ ศูนย์สามนี่
กับศูนย์สามเนี่ยสามตัวเนาะ
เออศูนย์สามนี่มันเป็นตัวเลขเพิ่นเห็น
อืม
อืม
อ่าเพิ่นเห็นอยู่หลังบ้าน
อยู่หลังบ้านแต่ว่าตัวเด่นของเจ้าตัวใดเกาะ
อ่า
สิบสามสิบแปด
อืมสิบสามสิบแปดนี่ตั้งหากเด้อพี่น้องเด้อ
อื ม
เอานี่ ศูนย์สามนี่เห็นอยู่หลังบ้าน กาแดงว่ามีเด้อพี่น้องมือนี่ เออ
อืม
เป็นปากกาสี
ไม่เงินเสือ
เออเขียนไปทิมไปนะพร้อมพี่น้องเออเขียนไปทิมไปนะพร้อม
<laughs> เออ เออ
เอาชุดสี่ตัวก็มีเหรอ
ที่
อ่าสี่
ที่ตัวมีสามตัวหาตาสามตัวตาเสือเราสามตัวเนาะ
อ่า
อ่าเอา
อยู่ในนี่สามตัวสี่ตัวพิจารณาเอา
มื้อนี้แถมชุดสี่ตัวด้วย เนาะสามตัวก็ไปตัดเอา
นี่ เรียนปลูก
เนาะ
เอากับพิจารณามึงเอาพี่น้องผู้ใดที่ติดตามเพิ่นอยู่
อืม
เด่นเด่นนี่หนึ่งสาม กับหนึ่งแปดติ
หนึ่งแปด
ฮะมักมักนี่ตัวไหนก่อน
เจ้าเจ้ามักหนึ่ง
มักที่แปดนะมักนะ
มักสิบแปด
มักหนึ่งแปด
อืม
เพิ่นเพิ่นมักส่วนตัวเพิ่นสิบแปด
มักเนี่ยนะมักแต่มันสิบแปดแต่ว่าเพิ่นว่าเนี่ยสิบสามก็มาไม่กลับมาหลายกันแต่ว่ามันแต่ละชุดสามตัวละ
อ่า
ศูนย์สาม
อืม
สิบแปดสิบสามเนาะ
แต่ว่าศูนย์สามนี่มาพิเศษกว่าหมู่เพราะว่าเลขขึ้น
คือมีโอกาสหลายกันละ
ขึ้น คือเลขสิบห้าน่ะเนาะมันก็ออกอีหลีเด้
อ่า
ห้าสิบเอ็ด
เออหาสิบเอ็ดนั่นแหละ
อ่าสิบเอ็ด
จำได้อยู่ขอจำได้อยู่
โอ้งวด
แต่เห็นแปดเดียวแปดนี่มาแต่เดียวแปดเดียวนี่ไงเห็นปะ
เออ
อ่า
ไม่รู้ไม่ให้แปดเห็นไหมแปดมันออกมันแปดเจ็ดมาเจ็ดแปดมันหักความ
อืม
อืม
เห็นแปดเดี๋ยวมันออกแปดสองเนาะ
อันชุดสามนี่เห็นมือเศร้านี่เลย
เห็นมันเศร้าที่เขาเขียนอยู่หลังบ้าน
โอ้
โอ้กำลังคิดคำนวณเลข
โอ
อืมนี่นี่เห็นนะ
้
งวกไปเห็นเมืองเกิ้งเลยบาทนี่
เรื่องทำ
ปาดโทษสิ
ศูนย์สามอันนี้เด็กเห็นเลยพี่น้องเด็กเห็น เห็น
อ่า
ใครใครซื้อซื้อรถเนี่ย
ยามใดออกยามนั้น
โอ
กันแตกก้ระแตกเพิ่นว่าสำหรับตัวตัวศูนย์สามนี่นะ
อ่า ครับผม
แต่ว่าเพิ่นเด่นให้คือหนึ่งหนึ่งสามกับหนึ่งแปด
อ่าหนึ่งแปดเพราะว่าเป็นเลขวิ่งอาจจะมาด้วยกัน
อืม
เนาะเพราะว่าสูตรเพิ่นก็คือจะสี่แหละพี่น้อง
อ่าพี่น้องเห็นบ่ ทางปุ่นก่อนพี่น้อง
อ่า เห็นไหม
ค่ะ
คือตามคือตามประกาศนะสีเขียวนะ
นี่บ่เห็นหลายเพิ่นว่าอ้าวระบายมันนำเนี่ยมันสิบ่มีหมู่
อืม อืม
มื้อนี้ปากกาแดงข่อยเสียพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ข่อยเขียนไปข่อยก็ว่างไปจักไปว่างไว้ไสเนี่ย
เออ เออ
อืมอ่ะ
อืม
มาตามตัวตัดเอามาตามตัวตัดเอา
นะคะ อ่า
อ่าสามตัวก็ไม่มีอะไรเยอะแยะเออพี่น้องได้อกับมีแปดห้าสองสองห้าแปดนั่นแหละ
เออว่าง่ายๆกับห้าแปดสองสองแปดห้า
อ่า อืม
อ่าวนอยู่ในนี้
อืม เนาะ
นะเห็นบ่พี่น้อง
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาหวังว่าพ่อแม่พี่น้องก็สิพิจารณาเบิ่ง
อืม
ให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อสำหรับลาว
อ่า
อ่าวันศุกร์ศุกร์ที่ผ่านมาแตกตรงๆเลยเด้อนี่
วันศุกร์เนาะโอ้ยให้แตกคือวันศุกร์
อ่าศุกร์ที่ผ่านมาเลขคู่ไม่เสียละ
มันอาจหรืออาจจะมานำกันคือเพิ่นว่าหนึ่งหนึ่งกับแปด
เลขวิ่ง อ่า ศุกร์ที่ผ่านมานั่น
อ่า หนึ่งกับแปดจะมาด้วยกันไหม
วิ่งวิ่งสองกับแปดมาด้วยกันแปดสอง
เออสิบแปดสิบแปดมาสิบแปด
โอ้
อันนี้เพิ่นคัดสรรให้แล้วพี่น้อง
อืม
นะผู้ใดที่ติดตามอยู่
แต่มีหน่อยที่มีหน่อยที่สามตัว
ฮะ
ถ้ามีหน่อยที่สามตัวมีหน่อยนั่น
ถ้างบน้อยมีตัวไหนบ้าง
อ๋อสามตัว
นั่นแหละที่มันเห็นละสิบแปดสิบสามศูนย์สามละ
สิบแปดสิบสามศูนย์สาม
โอ
อืมให้มีเงินหน่อยไหม
้
ถ้างบน้อย
ที่เส้นมันละ
อืม
เอาใครที่รองบน้อยมีแค่สามชุดสามหางเลยพี่น้องเด้อ
อ่า
อืม
อ่าขั้นบืนบ่หอดหาตัวหกตัวก็ได้เออ
หนึ่งสามหนึ่งแปดศูนย์สามบ่
เออเพราะว่า โคตรล่อโอ้ยล่อ
อืม
ได้มาดิ
อันนั้นวินาทีสุดท้าย
อืมไม่กับพิจารณามึงเอาพี่น้อง
เพิ่นล่อเล่าสายด่วน
มี มีเข้ามีหลุดแอดมินเจี๊ยบกับบอกแล้วย้ำแล้วนะแต่ว่าถ้าแตกก็ย่างตัววิ่งของเพิ่นนี่บางที่มันก็มานำกันเลย
เออ ครับผม
กับมันกับถือว่าแม่นเนาะแต่ว่าหลุดก็หลุด
อ่า
แต่ว่าหลุดหน่อย
อ่า ก็ให้เป็นแนวทางพี่น้องเอ้ยเนาะกับพิจารณาเบิ่งเอา
อืม ค่ะช่องก็อยากให้ถือคือกัน
อยากให้มีโชคมีหมานํกันนั่นแหละเนาะ
อืม
เขาข้าวทู่ดิ
อืมช่องก็อยากให้ถูกเพิ่นก็อยากให้ถือคือกัน
อ่าเพราะได้ อยากให้ ครับผม อ่า
แต่ว่าถ้าผู้ใดมักเด็ดๆนี่มันมามาแปดศูนย์สามเป็นเลขขึ้นของเพิ่นนี่
เออคือ เออ
เป็นเลขขึ้น
อ่าเลขขึ้นเลขเลขที่เพิ่นเห็นอยู่ภูมิเฮียนนี่แหละ
ค่ะ
อ่า ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกัน เนาะฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนด้วยพี่น้องเด้อถ้าใครงบน้อย
อ่า
หนึ่งสามหนึ่งแปด
หนึ่งสาม
แล้วก็ศูนย์สาม
อ่า
เนาะอ่ากับพิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะ
เด้อ
มาตามมาตามตัวตัดเอา
อ่า
โอ้สามตัวแบบนี้เนาะห้าแปดสองอยู่เนาะ
อืม ก็อย่าลืม อ่า เพราะว่าเพิ่นให้เพิ่มเติมซื่อๆดอกพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
อ่า
<chuckles>
เนาะบาง
เนี่ยเราเพื่อคุกเนาะ
เอ่อบางงวดเพิ่นก็บ่ให้สามตัวก็บ่มีหาเที่ย
อ่า ชุดเอ่อนี่ ชุด เอ่อ ซี่ ซี่ตัวนี่ เป็นแนวทาง
อ่า
เอาแคปภาพไว้ อ่า
อืม
เห็นว่าพี่น้อง เอาแคปภาพ
เอาจังซั่นล่ะพี่น้องเนาะเอาอีกย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ ก่อนจบคลิป
อ่าจอนจบจบคลิปครับผมเนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าทีมงานมาเฮงทุกช่องทางพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ อ่าขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกๆท่าน
ครับผม
ที่เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงาน
อ่า
อ่าบ่ว่าถือผิดเพื่อให้กำลังใจตลอด
ครับผม
อ่า นะคะ ทั้งของตอนของฝากขอบพระคุณมากๆนะคะ
อ่าขอให้มีสุขมีหมานำกันครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ